ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ <coughs> ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີຜູ້ใหญ่เบิดสุผู้สุคนเนาะ
ແມ່ນ
ตอนนี้กัปตันก็ได้เดินทางมาฮอดโรงพยาบาลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ແມ່ນ
เดินทางมาฮอดโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็ขึ้นไปถามแพทย์เนาะพี่น้อง ถามแพทย์ ขึ้นไปถามอาการลูกว่าเป็นจั่งใดเนาะ แพทย์หมอเพิ่นก็ยังบอกว่ายังให้นมทางสายยางอยู่เนาะพี่น้อง ให้นมทางสายยางอยู่ แล้วเพิ่นก็สิสอนให้น้องมีบุญน่ะดูดเนาะพี่น้อง ดูดนมป่องน่ะ ให้ดูดเป็นช่วงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ให้ดูดเป็นช่วงๆ แต่เพิ่นบ่ได้ให้ดูดหลาย
ໃຫ້ດູດ ພໍເປັນແບບວ່າ ພໍບໍ່ໃຫ້ລືມວິທີການດູດນົມ.
ເພາະວ່າ ແມ່ນ ຢ້ານມັນເກັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ ມັນຊິເກັງເສັ້ນປະສາດໂຕນີ້ ມັນຊິເກັງເສັ້ນປະສາດໂຕນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ແບບວ່າ
ແມ່ນ ເວລາເຮົາ ດູດນົມເນາະ.
ເຈັບ ຫຼືວ່ານ້ອງຍັງເຄືອງຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ອງຍັງເຄືອງຢູ່ ຍັງໃຫ້ນົມທາງສາຍຢາງຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກັບຕັນກໍກັງວົນຢູ່ເນາະ ເລື່ອງໃຫ້ນົມທາງສາຍຢາງ ເລື່ອງລູກຍັງດູດນົມເອງບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍຍັງຄິດນຳລູກຢູ່ອັນນີ້.
ແຕ່ກໍ
ໝໍເພິ່ນກາຣັນຕີ ເພິ່ນກໍກາຣັນຕີໄວ້ວ່າໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເບິ່ງດູແລຕິດຕາມອາການໄປເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ກາຣັນຕີ ເພິ່ນບໍ່ວ່າຊິດີຂຶ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າທັນລະດີເນາະ.
ແມ່ນ ໃຊ້ເວລາ
ປານກາງເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງປານກາງເນາະ ປານກາງ ກໍສ່ຳມື້ກັບຕັນເຫັນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ວ່າເພິ່ນເລົ່າສູ່ຟັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບຕັນກໍທັນໄດ້ເຂົ້າໄປເຫັນດ້ວຍຕາຕົວເອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນງົດຢ້ຽມ 4 ມື້.
ແມ່ນ.
4 ມື້ ມື້ອື່ນກັບມື້ທີ 5 ມື້ທີ 6 ວັນອາທິດ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຢ້ຽມອີກຢູ່ ເພາະວ່າຫ້ອງກໍທັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານ 5-6 ມື້ພຸ້ນ ສະຫຼຸບແລ້ວຢ້ານ 6 ມື້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເຫັນລູກ 6 ມື້ເນາະ. ກໍຖາມຂ່າວອາການແພດໝໍເພິ່ນວ່າ ກໍຕິດຕາມເບິ່ງອາການເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຟັງເບິ່ງ. ໝໍເພິ່ນກໍນັດສະແກນສະໝອງອີກ ເອັກຊະເຣສະໝອງເນາະ ມື້ອື່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອັກຊະເຣສະໝອງກະເພິ່ນໃຫ້ເງິນໄປມັດຈຳອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເອົາເງິນໄປມັດຈຳອີກ ເພາະວ່າຄ່າສະແກນສະໝອງ ກະເພິ່ນນັດຕອນ 9 ໂມງ
9 ໂມງເຄິ່ງ.
9 ໂມງເຄິ່ງ 9 ໂມງຫາ 10 ໂມງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ 9 ໂມງຫາ 10 ໂມງເນາະ.
ປະມານ 9 ໂມງເຄິ່ງ ແລ້ວກະໃຫ້ໄປຊຳລະເງິນເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຊິໄດ້ໄປ KT ສະແກນສະໝອງ.
ແມ່ນ ຈັກກາຍໄປເທົ່າໃດອີກແລ້ວກັບຍັງບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກະຖ້າເບິ່ງມື້ອື່ນເພິ່ນຊິແຈ້ງບິນມາ.
หากะเอาเงินไปเข้า หากะบาคืนเดียวเนาะพี่น้อง
แม่นบ่
บาคืนเดียวให้ไปเฮ็ดบัตร
แม่น มื้อคืนนี้เราเมือบ้านนอนอยู่บ้าน
แม่นเอาเงินไปเข้าคืนหนึ่งหากะบาคืนหนึ่ง ว่าให้เอาเงินไปเข้าอีกจักสิเกินมาจักสิเกินบิลไปเท่าใดอีกเนาะพี่น้อง ก็
เพิ่นก็เว้าอยู่ค่าใช้จ่ายมันสูงเด้อ
คันแบบว่าเนาะพี่น้องกัปตันก็สิถามแพทย์หมอเบิ่ง
เพิ่นว่าแนวนั้น
ถามแพทย์หมอเบิ่งว่าลูกกัปตันนี่พอออกเมือ อยู่บ้านได้บ่เนาะดูแล
แม่น พักฟื้นอยู่บ้าน
พักฟื้นอยู่บ้านน่ะนะ ก็สิถามเบิ่งคุณหมอเบิ่งเนาะวันจันทร์เนาะ เพราะว่า มันคืนละหมื่นละหมื่นเนาะพี่น้อง คืนละหมื่น บาด้ามคืนให้ไปเอาให้เพิ่นก็ให้ไปมัดจำอีกแล้วบาด้ามคืนเพิ่นก็ไปมัดจำอีกแล้วหั้นนะ
อืม
ใช้เงิน ก็อาการของลูกก็ถือว่ากลางๆเนาะพี่น้องยังกลางๆเนาะ
แม่น เพราะว่า
แม่นยังกลางๆแม่น
คุณหมอเพิ่นก็บ่ทันได้การันตีให้ มีแต่บอกอาการคร่าวๆแต่ละมื้อ
ก็ ลูกก็สิ อาการก็สิแบบดีขึ้นทีละนิดทีละหน่อยหั้นนะพี่น้อง เฉพาะกัปตันเห็นตั้งแต่มื้อเข้าไปเยี่ยมเนาะ แล้วก็มื้อกัปตันกังวลมื้อที่ลูกนอนบ่ ตื่นบ่หยังเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มีแต่นอนมีแต่นอนตลอดเลย ตันละคิด อุกนำตัวนั้นเนาะคิดอุก
โดย
ย้านลูก ย้านลูกมีแบบว่าเป็นแบบมีแต่นอนหั้นนะมีแต่นอนนอน
นอนหลาย
มีแต่นอนตลอด
แต่คุณหมอก็แนะนำอยู่ บัดออกจากโรงหมอก็ให้ บำบัดแบบว่าเฮ็ด
แม่นบัดลูกตื่นนอนหั้นนะ
ยกแข้งยกขาให้ลูก
บัดลูกตื่นนอนก็ให้คอยเฮ็ดคอยหยังกับลูก
อืม
<coughs> ท่านหมอมันก็แบบว่า บ่ให้คนอื่นรบกวนเนาะเวลาพักผ่อนเวลาหยังก็ แบบเด็กเล็กเด็กน้อยผู้ใหญ่แบบสิไปหยอกไปหยังก็เพิ่นก็บ่ให้รบกวนเนาะ
แม่น
ให้อยู่ในความสงบเพราะว่าเด็กน้อยกำลังฟื้นฟูพี่น้อง เด็กน้อยกำลังฟื้นฟู <coughs> ก็บ่มีหยังหลายเด้พี่น้องเอ้ยก็ พยาบาลเพิ่นก็ให้ คำตอบมาแบบนี้เนาะมื้ออื่นเพิ่นก็สินัด ไปสิ สแกนสมองเนาะตอน 9:30
แม่น
แล้วก็ถ้ารอฟังข่าวน่าสิเป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเพราะว่า ไอ้คุณหมอทางสมองเพิ่นสิเข้ามาเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้ามื้อใด แต่ถ้านั่นก็น่าสิวันจันทร์เนาะ
ถ้า คุณหมอเฉพาะทาง
แม่นๆ น่าสิวันจันทร์
เฉพาะทาง
พยาบาลเพิ่นก็ให้คำตอบบ่ได้เนาะ อันนี้เนาะ เพิ่นก็ให้คำตอบได้แต่เฉพาะเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละ ให้นมให้หยังเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ซอยให้นม ถือว่าน้ำกอกน้ำเกลือก็ถอดออกตั้งแต่มื้อกัปตันเว้าแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ใส่เลย ยมยาก็ถือว่าก็ยังให้กินหรือบ่ก็ยังบ่จักเนาะ
แม่น
อยู่นำแพทย์นำหมอเพิ่น
แม่น
<coughs> พังไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง พังไปเรื่อยๆ กัปตันก็โอ้ยอุกอั่งพี่น้อง น้ำยังบ่ได้อาบอยู่นี่ มาแต่สวรรค์ก็
สุดแต่ว่า
แม่น เสื้อเปียกเหือเบิดแล้วพี่น้อง
ส่วนแม่น้องหลิงน่ะไปเปลี่ยนแล้วก็ปะไว้อยู่อั่นเรือนปู่ถา
บ่มีฮอดบ่อนสิตาก บ่มีฮอดบ่อนสิตากพี่น้องซักกะ เพราะว่า
คนไข้เพิ่ม คนไข้มาหลาย
มันบ่มีบ่อนสิตาก เพราะว่ากัปตันก็บ่ได้แบบไปนอนอยู่ตึกแบบเป็นเตียงแบบเตียงคนป่วยเด้ เพราะว่าลูกเข้าห้อง ICU
แม่น
ลูกก็ขอนอนอยู่ระเบียงทางโรงหมอเพิ่นเนาะ
แม่น
นอนอยู่ระเบียง บางเทื่อก็นอนอยู่หน้าลิฟต์ นอนอยู่หน้าลิฟต์บ่หลับก็มานอนอยู่ระเบียงพี่น้อง เพราะว่ามันร้อนเนาะ อยู่หน้าลิฟต์มันร้อน
แม่น ทางอยู่ระเบียงน่ะสิมีลมแหน่จักหน่อย
แม่น ทางระเบียงน่ะสิมีลมแหน่จักหน่อยก็ บางทีก็เพิ่นกัปตันเมือเด้เมื่อคืนนี่ เมือแล้วก็มีคนมานอน
แม่น
เมือก็มีคนมานอน มีคนมานอนเปลี่ยนเนาะ แต่ผ้าห่มผ้าห้องเสื้อผ้าก็ยังอยู่ในหั้นแหละเนาะ
แม่นยังอยู่หม้องเก่า
ยังอยู่บ่อนเก่าปะไว้ เพราะว่าตะกี้นะเข้าใจว่าแม่ลิงน่ะสิไปต่อบัตรขาวแล้วสิกลับมา บัดแล้วไปฮอดตำรวจว่าอุ้ยมันเลยมาแล้วเด้ลาวว่า
เขาเจ้าสิปรับ
แม่น เขาเจ้าสิปรับเด้นี่ลาวว่า ปกติปั๊มได้แต่สองเทื่อแล้ว อันนี้เขาอนุโลมให้เจ้าเด้ เขาปั๊มได้สามเทื่อเพิ่นว่า
แม่น เลยกลับไปเฮ็ดใหม่
เฮ้ย เพิ่นให้กลับไปเฮ็ดใหม่เนาะ เพิ่นให้กลับไปเฮ็ดใหม่จั่งให้เข้ามาใหม่ ก็เลยได้ไปนอนอยู่เรือนลุงถาเนาะ พอดีปั๊บบ่ได้เยี่ยมลูกเลย ก็เลยเมือ
แม่น
เรือนลุงถา กะกัปตันก็เมือนึ่งข้าวนึ่งหยังซอยลุง ล้างกระติก ล้างหม้อนึ่ง ซักผ้าเนาะ
แม่น ปู่ถาเพิ่นก็บ่ค่อยสำบายพี่น้อง
ซักผ้า แม่น
แบบ
ลุงก็บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย
ยังเป็น
คิดนำลุงอยู่
วิงเป็นเวียนอยู่เนาะ เป็นวิงเป็นเวียน
คิดนำลุงอยู่ ตั้งทรงเพิ่นขึ้นแฮง เพราะว่าว่ามาส่งกัปตันนี่ก็จ่มเมื่อยจ่มอันนั้นเนาะ
แม่น เพิ่นก็ฟ้าวเมือพักผ่อน
จ่มเมื่อยจ่มวินหัว นอนก็บ่ได้ นอนก็เป็นวิ่งเป็นเวียนเพิ่นว่า เมื่อคืนนี่เพิ่นนอนบ่หลับแน่เมื่อคืนนี่ พักผ่อน
แม่น อากาศร้อนแหน่เดะ
หน่อย
เลาออกไปนอนนอก เพิ่นได้ออกไปนอนนอก
เรือนก็ติดแอร์ก็บ่ได้ ไฟฟ้าบ่ถึง เรือนมันก็
ไฟบ่แรง
ไฟบ่แรงเนาะ ขนาดเสียบไดเปิดดอกไฟ ดอกไฟยังบ่หุ่ง คันได้ใช้ไดดอกไฟก็ถือว่าบ่หุ่งเนาะ
พัดลมก็บ่ปาน
แม่นแม่น
<laughs> พัดลมก็บ่แรงแล้วนะพัดลม
ไฟฟ้าก็ย้านส่ำแผงโซลาร์เซลล์อยู่ ไฟฟ้านี่เบิ่ง <laughs> ย้านส่ำไฟอันหม้อไฟโซลาร์เซลล์อยู่
แม่น
กัปตันก็ค่ำมาก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ไปไหว้ศาลหลักเมือง แล้วก็ไหว้พระพุทธรูป แล้วก็ไหว้พรหมเนาะ ไหว้พรหมสี่หน้าศาลหลัก ศาลอันหน้าโรงพยาบาลเนาะพี่น้อง กัปตันก็ไหว้คู่มื้อ แล้วก็ใส่บาตรคู่มื้อเนาะ ยามมื้อเช้า ก็ขอพรให้ลูกหั้นแหละ ขอพรให้ลูกหั้นแหละ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้แบบว่า คืนดีมาก็แบบว่า ให้ปกติเนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นคนปกติ ให้เป็นคนดีหั้นนะ ให้เป็นคนฮู้ผู้ดี ให้เลี้ยงให้ใหญ่ไวๆ เนาะ ให้ใหญ่ให้สูงหั้นแหละ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ แล้วก็ FC เบิดซุคน แล้วก็ญาติพี่น้องหมู่เพื่อนเนาะ ที่ซ่อยเหลือเข้ามาเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ
เข้ามาตลอด
ขอบอกขอบใจหลายๆ เนาะ สบายดี สบายดี